มหาราชกัณฑ์ที่11มี69พระคาถา บัดนี้ข้อพ่วมหอนบทอรชรไกลหมอสิได้เทศต่อแหลกระแสเรื่องต่อกลอน ต่อจากนี้สิได้เริ่มมหาราชกัณฑ์11เสร็จในกันทั้งหมดภาคคำพี่เว้า มีคาถา69ในกัณฑ์มหาราชนักปราชญ์ผู้เพิ่นรู้ฟังเรื่องต่อไป นับแต่พระมันได้น้อยอ่อนกันหาทั้งชาลีไปเน่งนอนอยู่ดงไม้ กล่าวถึงสนชัยเจ้าประเสไส้ตุ่มไผ่ พินาศไพ่ห่างเว้นเย็นเนื้ออยู่สบาย ตลอดทั้งขอบข่ายในเขตจักรวาล บารมีมุ่งพวกประชามีนา เมื่อนั้นเวลาลำสายันไกลขำอำมาตย์น้ำแห่ลอมขัวสายแกว่งวี ทุกที่เท่าเสวยราชมีสุขหายจากโรคาทุกหมู่บริวารล้อม เสวยผ้าแล่งแล้วค้นโทษสงโสดเสด็จเข้ามันกังในห้องราชวัง มีหมู่มุ่งมันกังฝูงหมู่ไฟประดับบรรทมนอนในหอปรางห่วมมเหสีเข้า พุทธดีเมียเงานอนน้ำเทียมแนบ ยกหัตถาใส่เก่าแล้วนอนสายบายบัง อยู่ในมุ่งมั่นกังดูดังเมืองสวรรค์ของเสียบงันประโคมเสียงมวลระงมสมเจ้า หน่อยหนึ่งจิตพระองค์เข้าในภวังค์ตั้งเทียง บรรทมลับแน่นิ่งจวนแจ้งกะเลาฝัน ฝันว่ามีชายชาติชันคนแก่จาราการ ถือบัวตูมบัวบานยกมาถวายให้ คราวนั้น สนชัยเจ้าดีพระไทัยสอยซื่น พระองค์ลุกตื่นขึ้นขนึงหูหอมฝัน พ่อแต่แจ้งสว่างนั้น จึงเรียกท่านหมอโหน เข้ามาท้ายคำฝันบอกการจริงแจ้ง โหนจึงมาทำนายให้ถวายองค์ผู้วนาถ ว่าบ่มีเหตุเดือดร้อนประการแท้สิ่งใด แต่ว่ามื้อนี้นั่น สิเห็นลูกหลานรัก เข้ามาในภาราผ่านมาทางพี สนชัยดีใจด้วยตามโหนเห็นบอก ออกจากปรางบอซามาท่าลัดทางหน่อยโยมนอน บัดนี้กล่าวถึงพระมโนเทา เน่านอนคางงา สว่างมาแล้วสีใหญ่เดินหน้าต่อไป คิดฮอดน้องแก่นไทยเมียมิงภรรยา อมิตตานางแพงสิอยู่รอคอยท่า ได้ท่าสามาแล้วดีใจอยากไปฮอด ปวดน้ำเมียกับพองนั้นใจสะบันมันคะนึง พอหอดวางหนึ่งนั่นเป็นทางแยกสองทาง ทางหนึ่งไปเมืองกาลึงทางหนึ่งไปเมืองประเสไสแบ่งกันเป็นสองทาง พามันหลงทางดันผ้าสองกันหาชาลีไปทางกำบานปู พระบรูวาสิเข้าในคุมควงพญา หน่อยบอซาพญาเหล่าหลิงเห็น เป็นตาพรามสู้ศกกับกันหาชาลีดุงมาพลานยา พญามองดูหน้าคือหลานโตทั้งคู่ บอกอำมาตย์ให้ลูกไปเชิญท่านพราหมณ์ พระองค์ถามข่าวเรื่องในเรื่องบริบูรณ์ ขั้วเอาหลานสองคนขึ้นใส่เพลาเอาอุ่มภาษาส้นมาหุ่มหอปางลือพาง ญาบ่ว่างลูกหลาปะโลมอุ้มจูบส้ม ถามดูเรื่องจึงได้ไทยหลานรักบริบูรณ์พูนทรัพย์ไทยสองหลานน้อย มีงวกไหว้ม้วนมาอาชาในหลายอย่าง พร้อมทั้งแพร่พันเสื้อผ้ามีแท่มากหลาย มาไทยเจ้าชาลีราชกันหาตามราคาพระบิดามาดมาม้วนพร้อม ไผกโมทนาน้อมไส้โยห้องโห เห็นหลานโตพองให้ดังก้องราชวัง แล้วจึงจัดแจงตั้งเลี้ยงท่านชูศก มีแนวใดย่อยกมอบมาเค้นให้ มีทั้งหวานข้าวใดขางัวขัวใส่มี ของได้ดียกให้มาเลี้ยงอีพอพาม ตาแกอดข้าวน้ำเหนื่อยหน่ายเต็มที่ ได้15ราตรีแต่ดุงไพ่ดงใหม่ เวลาเดินไพ่กวง อิดหิวลิวลี ได้มาพอของดีเลยบอกคำเบิงทองเลยม่วนใส่ตะพือ เหลียวเบิงขือสือหนาตาแดงปานคังนั่งฟาดจนยะผ่าตากะล่นเหลือกหลักล้าน หวานข้าวสม ขนมนัวคั่วใส่กินแล้วอยู่บ่ได้ทางทองอืดพอง เหลียวเบิงพุ่งโล่ล่นนอนลงทองไข่ หน่อยหนึ่งอยู่บ่ได้เสียงทองแตกตูมพ่อปานฟ้าพาตุ่มลงสู่พะเดียงอก ทองตาพามสู้สุกแตกแตนเล่นมา อีตาพามตายข้างกลางวังใส่ลังจักแม่นหยังออกกลุ่มเหม็นเท่าทั่ววัง ผู้ใดนั่งอยู่ไกลเปื้อนเลอะสุกกระปก ทองตาพามสู้สุกแตกไปเป็นสองข้าง ตาแกเลยตายข้างกลางวังบ่ได้สัง จักแม่นหยังฟาดฝุ่งพุงเหี่ยเหี่ยห้วย เมียบ่ได้ทราบด้วยเพราะอยู่ห่างทางไกล กรุงสนชัยโฆษณาญาติวงพงเสือ ญาติอิตาพามเท่ารีบมาเอาเงินไทย บ่มีไผดีๆพ่อเสี่ยวทองขน จึงขนเอาของเขาในวังคือเก่า เผาซากศพพราหมณ์เฒ่าแล้วเสร็จสิ้นทรงบุญในการครั้งนั้นพญาใหญ่สนชัย ใจคะนึงบุตราพระเวสสองอ้วนเจ้า คิดอยากเชิญมาเข้าเสวยเมืองเลี้ยงไผ สิ่งใดผิดพลาดพลั้งข้าวกี่กะบอถือ ประชาชนหมื่นตือกสาธุโมทนา ยินดีนำพระราชาทุกประการสารสี่ อยากเชิญชี้ไพ่เจ้าให้ขึ้นมานักเรศเชิญพระเวทและนาดเนื้อมาสีแก้วให้ตาวมา หน่วยบอซาประสุมหมู่มนตรีในสีพี่นครหลวงควงประสุมหมดสิ้น ไผก็ยินดีด้วยจอมถ้ำหลิงลำ ยินดีนำทุกด้านการใส่แมนบอขีน คราวนั้นพระพ่อเจ้าพระยาใหญ่สนชัยเตรียมประชาชนไหลให้ถากถางทางกวาง จากนครหลวงกวางสีพี่เมืองใหญ่ ให้ถึงองค์ทันเท่าผู้เนาคางอยู่เขา ว่าอย่างสายอย่าให้ลวง7 วัน ให้ถึงเขาวงกฏให้ถากถางทางเกียง พลเมืองทั้งค่ายซ้ายหญิงห้องโหเสียงชัยโยตึงตึงบ่มีขานต่องาน พากันออกจากบ้านตกแต่งแปลงทางบอนไดหกกระถางถากเตียนเพี้ยนสร้าง บอนไดสูงขุดถิ่มเอาดินพูนบอนไดหลุมซุ่มประสาพี่น้องบ่มีเว้าว่าเครื่อง ก็เพราะคิดหอดเจ้าเก่าก็มอมจอมหัวบ่มีกลัวเก่งหยังคำคืนยืนสู่ดูถนนเตียนเกียงย้ำเพี้ยนระวังรอบประกอบด้วยกล้วยอ้อยสองข้างระหว่างทาง ให้เราตั้งเป็นระยะตามถนนบ่มีอึดมีจนทั่วแดนจัดไว้ คราวนั้น สนชัยเจ้าเตรียมพ้นพวกไผ รีบจัดการพำพร้อมของใส่เครื่องกิน ประชาชนทั้งสิ้นนำเบิงเหลือหลาย ได้12อโขเพนีมากมายหลายล้น โกลาหลเมืองกวงนครหลวงขับคังจัตุลงคเสนาพญาจัดไว้พร้อมสิเดินดาวเขตไกล พ้นที่หนึ่งนั่นได้คือพ้นรถเดินถนน กระบวนยนต์ย่านรถลังไหลป่านน้ำ พ้นที่สองคือพ้นสร้างพ้นที่สามคือคนยางพ้นที่สี่แม่นมาหนาแน่นแผ่นดิน ว่าแม่นฟ้าสิปินดินสีลมทลายหักสีกระบวนพ้นผักจากสีพี่นี มุ่งใส่ขี้ลี่กวางวงกฏหิมเวทไปเชิญพระเวทเจ้าคืนเข้าสู่นคร บ่มีหนาวมีห่อนฟอนแอนตามถนนจากคนเมาคนเซ เฮโฮโสเวา สาวก็ไปแต่สาวเฒ่าก็ไปแต่เฒ่าเป็นซุ่มจุ่มใหญ่กรุงสนใจขี่สร้างงาเข้มเผือกขาว มีเสียหน้าแทบเท่าธงชาติไกวสะบัด อีกหนึ่งตัวไพ่สารเมนพุทธดีเงาชาลีเจ้ากับกันหาทรงแยงผ้าขาดแดงแต่โพกสร้างงามโกดังมานี่ จากสีพี่พ้นล้อมเพ่งระบำลำปียามลาตีผักยังกลางเต้นปลูกประรำ ค่ำมืดแล้วพ้นผักหยุดนอนในดงดอนประลำหลวงหมู่คนหนาแน่น พอเมื่อแสงสุริโยขึ้นปลายเขาโยรายาตหมู่อำมาตย์แวดล้อมประสาเสื้อลังไหล พากันลัดป่าไม้ บากบั่นเพี้ยนขยัน ได้หลายวันหลายคืนไผ่พ้นตามกล เหลียวเบิงสนสนใหญ่กายดอนนอนป่าปลาซาออกหน้าประสาเสื้อยางตาม พากันลัดเล็งขามดงใหญ่ไผ่ขวงประชาชนทั้งปวงมวลยิ่นกินเหล้า หน่อยหนึ่งถึงเขากวางวงกดลดลัน พาพ้นผักอยู่หันปลำตั้งกอกอง ทั้งพ้นมาพ้นสร้างแน่นอังปลำผามนั่งอยู่ตามชายเขาปลูกผามปลำไว้ คราวนั้นองค์อินไทยสันดอนพญาเวทได้มองเห็นเหตุนั้นใจสะท้านหวั่นไหว นึกว่าข้าศึกใหญ่ลำมาประชิดชิงนาง มองดูพลางทั้งคิดโศกพระทัยใจเต้น เอิ่นเอานางมาสิลาหีบมาเด้ออย่าได้อยู่ ข้าศึกมาต่อสู่เฮาแล้วรีบด่วนมา พ่อแต่ส่วนเมียแล้วได้ขึ้นสู่เหวหิน ปีนตามผาสั้นๆคอยยองแยงลี่ มัดซี่นางเลื่อยใหญ่ไปตามผาพีแล้วมองดูสารถีตลอดสร้างและมาจำได้แม่นยำบ่แม่นศึกใหญ่ลำหากแม่นไพเสนาทั้งพญาสนชัยแม่พุทธดีเงา มารับเอาข้าวนี้พระสามียายานยอน รีบออกมาจากถ้ำเดี๋ยวนี้ยาสินาน เพิ่นมาเชิญสู่บ้านคือดังพรประทานมัคควานองค์อินเพิ่นประทานพรให้ จังแม่นสมใจใดมโนไม่สอยซืนพระเวทฟ้าวลุกขึ้นมองเยี่ยมไผ่พ้น แม่นเทียงแท้คือดังมัดซี่ขานบริวารไผ่พ้นทั้งค่าย เหลียวเบิงยายยังล้อมจอมดอยเดียลาดาดล้วนแต่อำมาตย์กล้ามาตอนหลับเฮา หน่อยหนึ่งพระเวทเจ้าพร้อมพำนางมัทรีเกิดยินดีในพระทัยหลวดโบกลัวเกรงยาน เดินไปตามพระลานเกยเลยมาตั้งทานั่งอยู่บันศาลาคอยรับพระพ่อเจ้าทรงยิ้มอิ่มพระทัยกรุงสนชัยจึงได้พร้อมยาพุทธดี เดินหน้าพ้นเสนีหอดอาสมแก้ว นางมาซีนงแก้วเลี้ยวไว้ไปหายา องค์พระเวทบอสาถึงเจ้าพอตน ดีใจหลายมากล้นสวมกอดจุมผิดน้ำตาไหลลิ้นหลีกหลิกห้วนเฮทั้งไห้ ส่วนว่าบุตรตาไทยสองอ่อนเดินหอดไปกอดขาพ่อเจ้าทั้งไห้หำไห้ พวกเสนากาหำไห้หมดหมู่ได้เห็นกัน ในไพวันดงดอน ห้วนเฮทั้งห้อง จนขนพ้องสยองเก่าเป็นเล่าห้องโห ไผก็ได้อาวโอได้เห็นหน้าอย่างมาพระลาซาและพ้นลานสลบลงมิตรีลีในวงกฏขี้ลีเงียปานผีปาซาเวลานั่นแปลกใจ ฮ้อนถึงเทพทอนไทยพระอินทร์อยู่ทั้งบนนิมิตฝนตกลงมาสาดประกายพุ่มพื้น หมดทุกคนเลยฟื้นสติคืนคือเก่า ฝนโบกขอระพัดไหลลังเต่าพ้นลานได้เต่าคืนนั่นแหละนะ มหาราชมาถึงนี่พอดีแล้วฉันว่า69พระคาถากระจบลงเพียงเท่านี้สินอท่านหมู่กะโยม กันที่มีข้างหน้าเรียกว่าฉอกษัตริย์จัดแบ่งมาพอดีให้คอยฟังไปทางหน้าเอาละนะตอนนี้เอวังที่หยุดไว้ก่อนขอพักผ่อนไว้แต่เพียงเท่านี้พระอ้วนคอยสิอวยลง